ออโต้พาร์ทครับ ผู้ผลิตลูกหมากช่วงล่างรถยนต์ ตองหนึ่งและผู้จำหน่ายโช้คอัพพารากอนโดยคุณปนวัฒน์ธนเกตเจริญวงศ์และน้ำยาเคลือบเกาเบาะและเครื่องหนังสารพัดประโยชน์กาแล็กซี่ครับ
มาเริ่มยกสองนะครับวันนี้คุณสมชายนิติวรรณกูลเจ้าของสิบสามเหรียญและก็สาขาโรงแรมทองพูนก็ดูอยู่แล้ววันนี้นายพลคนขอนแก่นจากเจเนฟูดเอนไซโทรศัพท์ศูนย์ แปด ห้าแล้วก็หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด ห้า แปดกล่องสีเขียวมาลุ้นด้วยนะครับมาด้วย
ครับตามกันต่อครับยกที่สอง ของคู่เปิดสนามนะครับมวยรอบ ISUZU ครั้งที่ยี่สิบสองครับใครชนะนี่ใครได้แชมป์เนี่ยจะได้ตีตั๋วไปไทยไฟท์นะครับปีหน้าครับ เงินสดนี่หนึ่งล้านรถ ปิกอัพอีกหนึ่งคัน ฝ่ายแดง Noppakrit น้ำปลาตาหอยมุกครับ
ฝ่ายแดงนี่เป็นบ้านเดียวกับโปรโมเตอร์มหาชนนะครับคุณทรงชัยแล้วก็ชกอยู่ในสายของคุณทรงชัยด้วยน้ำเงินสายของจ่าทุยอยู่สุรินทร์
อ่าเนี่ยครับบนเวทีครับกรรมการนิคมวงทาสาบอกว่าออกอาวุธเลยครับนี่กรรมการยอดเยี่ยมของศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยคนล่าสุดเลยครับ ซ้ายกับขวานะครับ ต่างคนต่างมีดีกรีครับ Ikkyusan แชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เวทีมวยราชดำเนิน ฝ่ายแดงนะครับ Noppakrit ครับ Ikkyusan นี่แชมป์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็แชมป์มวยรอบฟุกเทียน Group ครับ
โลดผลอยู่น้ำเงินนะครับลีลาการชกครบเครื่อง ทุกขบวนท่าอย่างที่คุณแจ๊คเรียนให้ทราบนะครับว่าต่อยอีสานโอ้ยแฟนแย่งกันดู เป็นมวยที่ชกยากมากๆเลยทีเดียวครบเครื่อง ลีลาเด็ดขาดว่างั้นเถอะ Noppakrit นี่พูดถึงว่าชั่วโมงรุ่นใหม่กว่าโอ้โห ซ้ายของศอก Ikkyusan
ต้องบอกว่า ตั้งแต่ย้ายมาซ้อมที่ค่ายววิวัฒนานนท์ครับของคุณแอดวิสุทธิ์วิวัฒนานนท์อีกแกร่งขึ้นเยอะเลยครับสำหรับฝ่ายน้ำเงินครับ Ikkyusan แล้วถ้ามั่นใจเมื่อไหร่นี่จะโชว์ให้เห็นเลยครับ โดยเฉพาะเข่าลอยนะครับ
ตุ่มไว้ก่อนยังยัง โอ้โหทุกลูก Noppakrit นี่กะ ไม่มีช่องให้ Ikkyusan ออกฝีมือว่างั้นเถอะกะเบียดค่อยๆขยับขยับขยับ ติดไปเรื่อยนะครับฝ่ายแดงน้ำเงินลีลาการชกมาดูอีกแบบนึง
เวทีมวยเมืองกรุงชื่อเสียงบารมีของ Noppakrit อาจจะดูเหนือกว่าเพราะว่าผ่านการชกรายการใหญ่ๆกับมวยดังๆในสังกัดศึกวันธงชัยมาเยอะ ในขณะที่ Ikkyusan นี่ดูครับดูการยืนมวยของ Ikkyusan ต้องบอกว่านิ่งมากๆครับวันนี้
อายุเท่ากันยี่สิบสอง อ้าวซ้ายติดอ้าวสองดอกโอ้ตาโจรเลย Ikkyusan
มา ใจคอใครจะกระโดดโยนเข่าลอยครับแต่ว่าจังหวะนั้นไม่ได้หมดยกเดี๋ยวกลับมาครับ